เข้าแถวไปกินข้าวที่โต๊ะอาหาร ที่โรงเลี้ยง เราก็จะตัวก็เปียกใช่ไหมฮะเขาก็ยืนก็แกล้งเหมือนกับทหารใหม่อ่ะเคาะจานเคาะถ้วยอะไรก็ให้เก็บช้อนใช่ไหมครับเก็บช้อนแล้วก็ตัวเราก็เปียกหมดก็น้ำก็ไหลลงไปเอามือถูพื้นก็เอามือถูพื้นให้หมดเลย แล้วก็โชว์มือขึ้นมามือก็จะดำเพราะน้ำมันไหลไปขี้เคนขี้โคลนเราก็ไหลไป ก็ ก็ป้อนกันระหว่างบัดดี้ แล้วลองวาดภาพแล้วบางคนก็แกงฟักทองกับไอ้ข้าวนี่จะรวมกันอยู่แล้วแล้วก็เอาบัดดี้ป้อนกัน บางคนก็กินไม่ได้อึกอักอึกอักถ้าบัดดี้คนใดคนหนึ่งอ้วกออกมาเนี่ยต้องช่วยกันกินก็บอกอย่าอ้วกนะอย่าอ้วกนะ เราก็ต่างคนต่างขู่กันไม่รู้ว่าใครขู่ใครว่าห้ามอ้วกอ้วกก็ต้องกินบัดดี้ผม ไม่ได้ต้องอ้วกผมบอกถ้าจะอ้วกแกะเสื้อให้อ้วกใส่เสื้อ อ้วกไปเลยอ้วกใส่เสื้อมันก็ทีนี้ก่อนที่จะมากินข้าวมันต้องไปโดนในหนามกระสุนที่ก็แทงตัวเป็นแผลเต็มหมดแล้วอ่ะมันก็แสบมันดิ้น ทั้งตัวเลยครับสารพัด
แผลเรา
โดนแผลโดนอะไร